มา
กินแข่งกันไว้แล้วก่อนนะ
แม่มา
มา
เอาไปใกล้ๆเบียร์เอาเอานี้ออกเบียร์เอาไปใกล้ๆ
มา
เอาแก้วอะไร ไปใกล้ๆเอาแก้ว
มา มาค่อยกับเจ้าแล้วมา
มา
มา เอาเจ้าเจ้า
ใส่เลย
เจ้าของภูเด้อค่อยภูเดียวเด้อ
นี่ไม่ได้
แม่นไหมล่ะบอกว่าเอ้ยมองว่านี่เลย
ให้เวลาห้านาที
อืม
เอ๊ะ
หนึ่งสองนะ
มา มาตายจุก
หนึ่งสองสาม เคี้ยวบ้างเนอะเคี้ยวบ้าง
มาชนช้อนกันหน่อยดิมา
ปั๊ม
โอ้ยน้อยทำนั่น น้อยนิดเดียวอะ
ครูติ๋วไม่ยอมกินค่ะครูติ๋วก็อ้วน
นี่แบบตายน้ำตาลขึ้นแต่
เบียร์บอกเดี๋ยวเบียร์กินแทน
อืม
อะไรพี่
อร่อย
โอ้โห
อร่อย
โอ้โห
กิน
ดูหน้า
เบียร์ เบียร์ว่าเนี่ย
อะไรเนี่ย
น้ำน้ำทุเรียน
โอ
เกิ้ดการผสมละทีนี้ จะได้ไม่ต้องตักหลายรอบ พี่นัทพี่นัทอ้วนเด้อ
ไม่ต้องหรอกรอบ นะ
น้ำตาลเด้ออ้วนเด้อ
ค่อยไม่สนใจแล้วเทเลยเออกินเข้าไป
เอา เอาอุ้ย
อืม
เอากินแบบนี้
เขากินแบบนี้กัน
เหรอ
เออ
เอ้ย
หรือว่าเราได้กินแบบนี้
มาอืมเป็น
อืม
เป็น
พี่นัทเอ็นมันมา
นะ
เบียร์ไม่กินแบบนี้
เบาเด้อ
ใน
ค่อยอะไม่ได้กินเออ
ในรอบ สองปีแล้วเนี่ย
แม่น
แต่ก่อนกินกับพี่แดน
พี่นายก็ไม่ได้กิน อืม
ที่กรุงเทพที่ที่ฟิวเจอร์
อืมมันอร่อยด้วยนะ อืม
พี่นะ FC บอกว่าเหมือนแม่กับลูกเลย
พูดดีๆนะก็ได้ FC นะ
น้องแม่นะ
โอ้ยแม่นแซ่บบลูก
อร่อยแม่
แม่พาลูกมากินไอติม
แซ่บบ แซ่บบลูก
อร่อยแม่
โอ้แซ่บบ่เออกินหลายๆเด้อเดี๋ยวโตเร็วๆเด้อลูกนะ
อืมอร่อยแม่
ได้มีแรงไปทำคลิปกันเนาะ
อืม อืม
บอสจะกินไปเลยข้าวเหนียว
เหรอ
ข้าวเหนียวเอามาอีกแล้ว
เดี๋ยวโอเย็นนี้ต้อง
นะ
เบาๆแล้ว
นี่ข้างล่างมีอะไรกรอบๆด้วย
มื้อเย็นนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่แมคโคร
อืม
แล้วเราก็จะเลือกวัตถุดิบของใครของมัน โอเคไหม
เออ
มีใครอยากแข่งบ้าง
เห็นไหม อืม
มีใครจะแข่งบ้าง
ค่อยมาแข่งกับเจ้าหรอกค่อยอ่ะ ตายถ้าค่อยลงเจ้าตาย
เหรอ
ค่อยทำบ่อยนะ
เพื่อนเพื่อนๆไหวไหมคะ มาค่ะคุณอ้ำ หวานโอ้โห
กินอยู่สองคน
ว้าว
พี่น้องเด่น
อืมอืม
พี่นัทระวังหนามทุเรียนนะ
มีก้านหนึ่ง
บอบอบอค่อยขอค่อย
อ่าอ่า อ่าอ่า
วางวางวางอย่ายุ่งเลยหาน้ำ
มันก็เหมือนทุเรียนนะ
มันเหมือน ทุเรียน
อืม
อ่าคนละครึ่งคนละครึ่ง
อืมอืมอืม
เสียได้เสียได้เลยนะ
อืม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 
มีการตักคืนด้วย เบียร์บอกไม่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 พี่ฟันเจ้าคอยผู้กิน
โอ้ยมันก็คือ
เอาเลย อืมเป็นไงโอ้ย
อืม หมดครับ
ปาดถ้าเบาหวานขึ้นนี่โตไผโตมันเด้อสู
เอาสิกินเบิดบ่นี้คือ
ฮะ
ข่อยบ่เอาน้ำเด้อ
คือเริ่มคือเริ่มอิ่มแล้วนะ
บอสทั้งหมด
เพราะพี่บอกแล้วว่าให้เอาเล็กพอ
อืม
หมด
เหรอ
หมด
อืมจะอิ่มไหมเนี่ย
เรื่องของอีกนี่เหลือให้กูติ๋วรับผิดชอบ
ไม่นะ
ได้นะไม่ได้เพราะแต่มันเหมือนติมเนาะอืมทอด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 อืม
เนาะ
โอ้โหเขามีชนช้อนกันอีก
เป็นไงจุก เริ่มจุก
อืม
เป็นไง
มันไม่หวานมากนะคะคุณติวเตอร์
ได้ปะ
ใช่
มันไม่หวาน
มันจะออกมันค่ะ มันไม่หวาน
มัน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 เหมือนทุเรียนเลยแหละ
มันจะมันมันเหมือนทุเรียนรสชาติคล้าย
อืม
มันจะหวานมันเหมือนทุเรียน
ทุเรียนเลยค่ะ
แต่ไม่หวานมาก
อืม
ใช่ค่ะ ไม่หวานมากค่ะ
ถ้ากินอันนี้เข้าไปนะ ไม่ต้องกินข้าวแล้ววันเนี้ย
อืม
หมูบะเสือ แม่กับลูกอย่าแย่งกัน
อืมเอาเข้ามา
อืม
ขอไปซื้อวัตถุดิบที่ไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ
ที่ไหน
ตลาด
ที่ตลาดดีกว่ามันสด
ตลาด
ใช่
แม่นไปตลาดทีเดียวดีกว่า
งั้นเราไปตลาดเนาะ
อืม เราไม่ไปไม่โค
แล้วเราต้องซื้อข้าวที่ไหน ข้าวสวยอะค่ะ
อืมมี
งั้นเราก็ไม่ต้องเข้าแมคโครใช่ไหม
เราก็แวะ แวะโลตัสเล็ก ซื้อถุงน้อยไป
อืม ข้าวไปซื้อตรงที่เราไปซ่อมแบตเตอรี่อ่ะเครื่องไฟอ่ะ
เออ
อ๋อ เออ ใช่
ร้านข้าวตรงข้ามใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นอยู่ เราไปซื้อเป็นกิโลแบบนั้นดีกว่า ถูกกว่า
บอกซื้อโลตัสยกถุงดีกว่าห้าถุง
ข้าวสวยเหรอ
ข้าวสวย ข้าวในโลตัส
กระสอบใหญ่อะนะ
ทดสอบเล็ก
โอเค เดี๋ยวกลับไทยจะไปกินบ้างมาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเทอร์เทอร์โบลงสองคนนะคะโอ้พระเจ้าช่วยด้วยนะคะครูติวไม่กินเหรอคะครูติวไม่กินค่ะคุณติวเดี๋ยวหุ่นไม่สวยดูสิ
ๆเอาให้หมด ไปแล้วคำหนึ่ง
คุณติว
คุณไม่หมดอายเขา
คุณติวชิมไปแล้วนะคะ
อ๋อ
คุณไม่หมดอายเขาไม่กินทั้งหมด
ไม่ไหวแล้วเห็นทางแล้วน่ากลัว
ครับ
ครูติวแม่ค่ะครูติวชิมไปแล้วค่ะ
FC หายไปไหนหมด
ป๊าด
เป็นไงแปดนาทีแล้วเป็นแปดนาทีแล้ว FC
เผลอแป๊บเดียว
เผลอแป๊บเดียวค่ะ ในที่สุดเราก็หมด
แป๊บเดียวค่ะ
เอาให้หมดอ้วน
ฮะ
เอาให้หมด
โอ้สุดยอดจริงๆอืม
เอาอ้วนเลยให้หมด มา เป็นไง
ใครจะเลี้ยงไหว
ร้อยเหรอ
บอกอ่ะจบคลิปไปหน่อยดิไหวปะ
ไม่ไหวอ่ะพอแล้ว
พอแล้ว
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เสียงสอง
โอ้
อายุน้อยร้อยโล
อืม
เป็นไง จุก
ห่อได้ไหมพี่
ฮะ
ห่อได้ไหม
ก็ต้องห่อยกกินใครยกกินให้หมดเนี่ย
ไม่กินหมดนะ
โอ้มันไม่หมดหรอกมันคือ
เอาเอาลองลองดูเอาลองดู
มันเป็นแฮกเกอร์ มันเป็นแป้ง
นั่นแหละกินได้อร่อยอยู่
บอน้ำยังไม่กินเลยน่ะง่าวมันไม่อร่อยหรอก
ไป
อร่อยนะ
เออใช่ เราต้องซื้ออาหารโมจิด้วยเนี่ย
อารวาสบ้านจะพังแล้ว
มา
น้ำกินน้ำมัน
ยังเราต้องไปจ่ายตังค์เขาก่อนเนี่ย
ตังค์ยังไม่จ่าย
แอมเนียนเนี่ยเขาไม่บินมาแล้วเนี่ย
ยังไม่จ่าย ตังค์ยังไม่จ่ายเขาเลย
อื้อหือดวลกันเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
ด้วย
ใครก็ได้เดี๋ยวกูไปบอกไทยอุดรนะกินเยอะขนาดนี้นะ
โอ้
ถ้าไทยอุดรเห็นว่ากินไอ้นี่นะไทยอุดรด่าแหละ
ไม่เหลือ
ฮะอะไรนะ
ไม่เหลือ กินให้หมดค่ะเสียดาย FC บอก
มันเป็นแฮกเกอร์
มันเป็นแครกเกอร์
กินป่ะ
เออ
อร่อยละ
ไม่ไหวแล้ว
อืมนี่
เดี๋ยวก็จะหลับ
แฮกเกอร์เอาพี่เอาเอาคนละอีกคนละคำเอาเสียดาย
ค่อย ค่อยบ่ไหวแล้ว
เสียดายนี่ที่จะหมดแล้วนี่เอาอีกคนละคำเอาเนี่ยเอา
บอค่อยบ่ไหวแล้ว
นี่เนี่ยอีกคำเดียว
บ่าวเบียร์จะเสียดายของนะคะ แล้วก็จะง่วง
เอาให้หมด
พอแล้ว
เบียร์เบียร์จะหมด
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อน
ช่วย เอาน้ำไหมรู้มันเหลือแต่แป้งไหม
อืม
แต่เต็มไฟไปแล้วครับ
เออ
โอเคอร่อยมาก
ปลาพยูนเกยตื้นวะสัน
โอ้โห ฮะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ปลาพยูนเกยตื้น